สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ วันนี้กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งค่ะ แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคมจนถึง 21 มิถุนายนค่ะ และถ้าใครต้องการสนับสนุนแม่หมอนะคะ สามารถทำได้โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่าน สแกน QR Code ได้เลยค่ะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ 22 จนถึงวันที่ 29 ธันวาคมค่ะ ซึ่งก็คือ 5 ใบข้างบนนะคะ ส่วน 5 ใบข้างล่างคือไพ่ Clarify ค่ะ ไพ่2ใบนี้คือไพ่ประจำตัวชาวมิถุนนะคะ ไพ่2ใบนี้คือไพ่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นประจำสัปดาห์นี้ แล้วก็ไพ่ใบนี้คือไพ่สรุปนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเรื่องราวนะคะ ที่แม่หมอกำลังจะพูดต่อไปนี้เนี่ย ไม่ใช่ความรักที่คุณมีให้ ต่อคู่รักของคุณก็จะเป็นเรื่องราวความรักที่คู่รักของคุณมีให้กับคุณนั่นเองค่ะ เรื่องราวสลับกันได้นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เหมือนตอนนี้นะคะ ใครก็ตามเนี่ย ที่เพิ่งรู้สึกว่าโดนอกหัก โดนหักหลังนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ในช่วงเยียวยาจิตใจนะคะ หรือว่าใครก็ตามที่เพิ่งผ่าตัดเสร็จเนี่ย ก็จะเป็นช่วงพักฟื้นนะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เยียวยาจิตใจเนาะ มันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณคิดถึงคู่รักเก่าด้วยนะคะ ที่คุณเนี่ยคิดถึงเรื่องราวในอดีต ที่จริงๆแล้วคุณเดินจากมา ตอนที่คุณเดินจากมาเนี่ย ความรักของคุณยังดีอยู่เลยนะคะ มันเป็นอะไรแค่เหมือนว่าเป็นความอกหักจากคนอื่นเนาะ ไม่ใช่จาก คู่รักของคุณ คู่รักของคุณไม่ได้หักหลังคุณว่างั้นเถอะนะคะ แล้วก็ ไพ่ประจำตัวอีกใบหนึ่งก็คือว่า เหมือนจะมี ปัญหาเกิดขึ้นระหว่างคุณสองคนนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะ แก้ไขปัญหานั้นได้นะคะ คุณ ยังอยากจะอยู่ใน ความดูแลนะคะ ของมีด ของดาบเหล่านี้นะคะ ไม่อยากจะออกไปจาก ดาบรั้วดาบเหล่านี้ เพราะว่าคุณกลัวว่านกกาจะจิกเอานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าคนอื่นมองเนี่ย อาจจะแบบคุณสองคนไม่เหมาะกันอะไรแบบนี้อาจจะแบบซุบซิบนินทาได้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ชาวมิถุนนะคะ บางท่านก็คือจะรู้สึกแบบ อยากจะอยู่แบบสวยๆรวยๆอย่างนี้ไป โสดๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ แน่นอนว่าคุณเองเนี่ย น่าจะคิดถึงแฟนเก่าบ้าง แต่ว่าถ้าเกิดให้เลือกเนี่ย คือคุณก็เลือกที่จะอยู่คนเดียวมีความสุขกว่านะคะเป็นไปได้ว่า คุณอาจจะเลือกที่จะเป็นหล่อๆอย่างเดียวนะคะ ไม่สนไม่แคร์ใครนะคะ อยู่แบบนี้ก็มีความสุขดีนะคะ เรื่องราวสลับกันได้เนาะ ทีนี้เหมือนคุณเนี่ยจะเริ่มเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ที่เกี่ยวกับ ในอดีตนะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คู่รักของคุณนะคะ จึงทำให้ตอนนี้คุณเนี่ย อาจจะสามารถเริ่มคุยกันได้นะ จะเป็นคุยกันแบบสบายใจขึ้นนะคะ แต่ว่า ยังไงก็ตามเนี่ย ก็คือไพ่เนี่ยมันยังไม่ได้บอกอะไรมาก บอกได้แค่ว่าคุณเนี่ยเข้าใจเขามากขึ้น แล้วก็ สบายใจนะคะ ที่จะในอนาคตถ้าคุณจะคุยกันนะคะ ทีนี้ ปรากฏว่า ไปไปมาๆแล้วเนี่ย คือ คุณก็ มีความรู้สึกนะคะ ที่จะ อาจจะเป็นกรณีที่1เป็นความรักนะคะ ที่เกิดขึ้นกับคู่รักของคุณเนี่ยแหละนะคะ เป็นแฟนเก่าของคุณเนี่ยแหละนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้คุณช็อกนะ กรณีที่2ก็คือว่า อาจจะมีรักใหม่เข้ามานะคะ แล้วคุณก็เปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้แนวโน้มสูงนะคะ แนวโน้มสูงที่คุณจะกลับไปพูดคุยนะคะ กับคนรักเก่านะคะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยเขาเดินถอยหลังจนถึงวันที่1มกราคมนะคะ เรื่องราวเก่าๆจะย้อนกลับเข้ามาให้คุณ คิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณและคู่รักเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอ Universe นะคะ บอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวมิถุนและคู่รัก ด้วยไพ่สัมพันธภาพ5ใบค่ะ วันนี้แม่หมอจะ clarify ไพ่ให้สักหนึ่งใบนะคะ มาดูกันว่าคุณกลัวอะไรเอ่ย Universe ค่ะ ช่วย clarify ไพ่ The Moon ให้หน่อยนะคะ คือคุณกลัวการตัดสินใจเนาะ ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ชาวมิถุนเนี่ยก็คือคุณเนี่ยยังกลัวการตัดสินใจนะคะ คุณเนี่ยยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ แล้วก็ยังไม่พร้อมนะคะที่จะ มีความรักหรือว่าผูกพัน หรือว่ามี commitment กับใครนะคะ คนใดคนหนึ่งเนาะ ส่วนคู่รักของคุณนะคะ ซึ่งดูแล้วอาจจะเป็นคู่รักเก่าเนี่ยนะคะ ก็คือเขาเนี่ยก็เป็นคนที่มีความรักมั่นคงเนาะ แต่ว่าเหมือนว่าเขาจะไม่ได้มั่นคงกับคุณนะ ทีนี้ก็คือยังไงก็ตามเนี่ยก็คือดูแววแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจักรวาลเนี่ยจะพยายามดึงคุณสองคนเนี่ยให้กลับมาคู่กันนะคะ ก็ไม่น่าจะสำเร็จในช่วงเวลานี้นะคะ ก็คือเขาเนี่ยเหมือนว่าอาจจะเป็นช่วงที่คิดถึงเงินมากกว่าความรักนะคะ แล้วก็คุณกับเขาตอนนี้คือไม่ได้ผูกพันกันลึกซึ้งเหมือนเดิมแล้วนะคะ ไม่เหมือนในอดีตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าไพ่ให้คำแนะนำยังไงกับคุณนะคะ ขอ Universe ให้คำแนะนำกับชาวมิถุนในรอบสัปดาห์นี้1ใบค่ะ Passion นะคะ เขาบอกว่า allow your heart and soul to sing with joy นะคะ ก็คือว่าให้คุณเนี่ยอนุญาตให้หัวใจของคุณเนี่ย แล้วก็จิตวิญญาณของคุณเนี่ยได้เปิดโอกาสเปิดใจนะคะ ให้เขาได้มีความรักอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะก็ขอจบคำทำนายสำหรับชาวมิถุนแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคำทำนายของแม่หมอ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ